เรียนโลกมึงล่ะ ไม่รู้เห็นนักข่าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร ปูน กูเดินปรางนะ กูขี้คร้านเรือสมุทรกู ละมาครับ ผมแต่ว่าถูกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบมีแต่ยางลบกับดินสอ อันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่งป่าไปพ่อแรกแกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน โอ้ ที่ไหนมึงล่ะ ในโรงเรียนวัดนาควนลัง ลูกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น ลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่นนั่งดอกบอนลูกตรงวัฒนธรรมเด็ก4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น อ๋อเรียนดีโรงเรียนหน้าขวดลัง อ๋อโรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดนาควนลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน โรงเรียนในควันคือพัฒนา ครูรับต่างวัน เห็นว่าในควัน นั่นในควันคำ หลังที่8แล้วเอาทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไปแล้ว ยังครูตั้งเกรงแล้ว ในเป้ารือแล่ตะกว่าฟ้าไม่ใช่ตำราสอน ไอ้ร้อย ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว ตกลงไปไหมกับ ไปรถมึงอะไร แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี้เว้ย มัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย ได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ ไปวันนี้ เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากกับ ตัวเดียวถ้ากูเปแล้วรถคันนี้กูป้อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา ก็โทษกับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่ลงได้ครับ ใช่แต่ลงมาจัดไม่ได้อะ พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บปุ่งเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ ถ้าก้อยปอมมดแต่เดท ได้เหลืองกูแหละ ตกลงไปไม่ไป ไป แต่ทำไมมัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่ ปักปวกไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป น้ำเกี่ยวร้อย ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนทิ้งแล้วรับคนที่บ้านโพล นี่ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุนตั้ง 3,900 ซอย มันไปโลตัสโปแก๊สนู้นโอ้
กลองนั้นไม่ใช่จะเป็นหนังนะ
บีนันเตรบงกระเนียนจะพัดประตึงฮะ
เล่นกระบี่จริง เล่นต้อยได้ไหม
เปล่า
เปล่า ขนาดพี่ยังบ้าเลย
แม่
คนนู้นตบมือนึกว่าคุยร้องเพลงเจ้าพลิ้ว เดี๋ยวได้ฟังเดี๋ยวได้ฟัง
ใคร มึงชื่ออะไรรู้ไอ้โต้
มาตึงปุ๋ยมาปกูเจ้า ห้องใกล้มุกกาเรือไวกิ้งไม่ใจมั้ง อัน
โรพี่เลย
ผมจะต้อง
อ๋อ